บรรยากาศวันนี้ก็เหงาหงอยเหมือนเดิมยามมื้อแลง เอาเรือ จะออกมาถ่ายเรือพี่น้องเห็นบ่นะ เห็นตะลอยขึ้นขึ้นหลังไอ้เรือวิ่งผ่านแล่นผ่าน นี่นะ หนาวเย็น ออกมาถ่ายแป๊บนึงก็ยังหนาวแค่นี้ก็ได้ คุณนะ โอ้ย จะได้คั่วข้าวคั่วคั่วพริกแหละจ้าวันเนี้ย เพราะว่าเมื่อวาน คั่วไม่ยังไม่ได้คั่วเนาะเออบ่แม่นคั่วจะได้ป่นได้ตามใส่เครื่องป่นบ่แม่นตำดอกตำบ่ได้จ้ะ เมื่อวานนี้เหนื่อยเข้านอนก่อน ยังหนาวเห็นบ่นี่ แม่คะนิ้งขาวโพลนบนยอดหญ้านะ มาเลยจ้ามากินหอยกันอุ่นหอยน้อยนึงเพราะว่าเมื่อวานต้มเดี๋ยวนี้มันก็เย็นแล้วเนาะมีตัวนี้ตัวใหญ่กล้ามกับมีรุดแน่ด้วยจ้ากล้ามเกิม สิทุบเลยได้มันนี่พี่ออยเลิกงานพอดีเลิกงานสี่โมงแลง สี่โมงแลงแล้วก็จะทุบนี่จ้ะ ทุบหอย <laughs> ทุบปูโอ้ยลงว่าแต่หอยบัดนี้ โอ้ยสุดยอดเลยจ้ะตัวนี้ คุณสากับเอมม่าเนาะจ้ะไม่กินปูเอมม่าก็กินอยู่แต่ว่าก็อยากกินพิซซ่าก็เลยอบให้คุณสากับ เอมม่าจ้ะแต่ว่าพี่เอ็ดก็มากินน้ำคือกัน Ta det lite.
Vi ska gå ut og så hente den. Nei, telefon. Hvordan
เอมม่ากินไปแล้วจ้ะ เหลือนะเกือบไหมอันนี้อันนี้คุณสา ของคุณสาไปกินเพิ่งมาจากไปออกกำลังกายเมื่อกี้นี่เพิ่นเด้อจ้ะคุณสาบนแม่เอมม่าไปขึ้นเขาว่าว่าสั้นเพิ่นส่งวิดีโอมาให้แม่เอมม่าเบิ่งอยู่ เนี่ย ปูก็จะปูน้องเล็กบอกว่ามีไข่บ่ค่อยมีไข่ได้จ้ะพี่น้องไข่ไม่เยอะมีอยู่ประมาณสี่ห้าตัวเลยจ้ะ ไข่อันเนี้ยอร่อยอร่อยเนี่ย แต่มันมีน้อย ถ้าเป็นช่วงที่ไข่เยอะๆนะแม่เอมม่ากิน กินแบบจนซีอ้วกนะพี่น้องเพราะว่ามันแซ่บเนาะมันแซ่บมันมันแล้วก็กินหลาย <laughs> อันนี้ก็กินได้นะจ๊ะเนี่ยตรงเนี้ย ส่วนอันนี้คุณสาเพิ่นไปย่างออกกำลังกายจะไปเดินออกกำลังกายแล้วแม่เอมมาก็เลยบอกว่าจะส่งคลิปวิดีโอมาให้ฉันด้วยนะแต่ว่าก็คือส่งมาทางเมลลิงทางข้อความนะมันก็ภาพอาจจะไม่ชัดจะไม่ได้ส่งทางไลน์อืม แล้วก็เขาบอกว่าเขาไปขึ้นสองเขาเขาสองลูกแต่ไม่สูงเท่าไหร่ทางเอเนสวเกนอีกหมู่บ้านนึงหมู่บ้านไอ้น้อยนะจ๊ะแต่ว่าบรู้ว่า อ่าอ่าเขานั่นเพิ่นบอกแม่เอม่าอยู่สองซื่อนี่แหละเพราะว่าไปขึ้นสองเขาเนาะแต่ว่าเขาไม่สูงอะไรแต่ว่าจำซื่อไม่ได้เลยจ้ะเนี่ยพระอาทิตย์กำลังตกดินงามๆมีที่ให้นั่งพักด้วยเห็นปะอันนี้คิดว่าเป็นหมู่บ้านของเอนิสวาเกนนี่จ้ะส่วนแม่เอม่าอยู่แต่แม่เอม่าว่าวันนี้ฉันรู้สึกเหนื่อยๆเพราะว่าเมื่อวานใส่ต้มปูเนาะต้มปูแล้วก็คั่วอ่าข้าวคั่วแล้วก็พาเด็กไปวันฮาโลวีนนะมันเมื่อย <laughs> เออก็เลยว่าที่จริงฉันอยากไปกับเพื่อนอยู่แต่ว่าฉันเมื่อยก็เลยว่าฉันโคฉันบ่ไปเด้องวดหน้าก่อนว่าเออถ้าเรารอบหน้าก็คงไม่ได้ไปหรอกอากาศไม่ดีว่าซั่นเพิ่นว่านะภูเขาก็งามงามแต่อยู่นอร์เวย์อันนี้ถ้าเกิดว่าเขาถ่ายเดินน่ะ มันก็จะภาพมันก็จะขยับเขยื้อนเนาะจ้ะเนาะมือเพิ่นบ่นิ่งเมื่อก็บ่ได้ใส่ไม้เซลฟี่นำเห็นบอกขึ้นมาข้างบนแล้วก็ถ่ายลงไปข้างล่างงามงามจ้ะตัดบทมากินปูต่อด้วยจ้าเล่าน้ำได้ไหมล่ะทาเนยจ้า กินปูกับน้ำจิ้มเล่นแล้วแล้วกับทาเนย กินเป็นอาหารแลงแบบนี้นะเอาไอ้บ่ใส่มายองเนสเตี๋ย
Etterpå på det så sier
เออ แล้วก็ใส่ปู ใส่เนื้อปูนะจ๊ะ ก็ไข่ปูถ้าชอบไข่ปูก็ใส่ไข่ปูแล้วก็มายองเนสด้วยอืมข้าวคั่วบ้านได้ปั้นอยู่ว่าแม่ไม่ถุงนึงพ่อเปิดแล้ววะเจ้าน้ำพ่อพ่อเปิดแล้วโอ้พ่อไว้ในหันเต
På
พ่อมักเปิดหูหน่อยเนาะนี่เลยจ้ะกระแซบพี่น้องให้กินเป็นข้าวแรง
På
อาเอ็ดมันแม่ แม่มากกับมักกินได้จ้ะแบบนี้ แต่ว่าวันนี้สิบ่กินอืมแซ่บแซ่บแซ่บแผ่นที่สองจ้าพี่ออยบอกว่ามันอร่อย ขอแต่ละ
Nei, du forstår ikke.
อ๋อ
Men blod.
Ja, i, i hvert. Det er gammeldags spiller slik. Tenkนะ
Ja.
เมนู
Ja, samme nå. Gått tilbake til samme som var før, for fire tusen år, eller fire tusen år siden. Bruker, bruker bare samme nå òg.
น่ะ <laughs> ไหน
Det er jo, det er jo helt sant.
อืม Hvem som skriver det?
Nei, det er jo Det var jo Turi Eidem som delte, da.
อันนี้แผ่นที่สี่จ้า แต่แผ่นที่สามกินกับเอมม่า
แผ่นที่สาม
สามจังไรแผ่นที่สามกินกับน้องแล้วดิฮันแผ่นที่สี่
โอ้ยja.
เออเพราะว่าขนมปังมันคล้ายๆขนมปังอ่ะแบบ ลุฟนะพี่น้องมันเรียกเอียงกันที่บ้าน บ้านเขาจะเป็นขนมปังแบบว่าบ่มีประโยชน์นะแม่ เป็นขนมปังแป้งแป้งเฉยๆนะไม่ได้มีแบบ ธัญพืชบ่มีอย่างนะมันก็เลยกินแล้วก็บ่อิ่มเนี่ย แผ่นที่สี่ ว่าพี่ออยบ่มักไข่ปูแม่มักไข่ปู เอ็มม่ามาชิมอีกไหม
ได้
เอามาชิมอีกสักคำเร็ว ห่วยเฮ็ดอีหยังเนาะไปเบิ่งก่อนนะ เฮ็ดอีหยังเบิ่งดู ใส่เบิ่งดูปิดหน้ามาหน่อย ปิดหน้ามาเบิ่งกล้องหน่อย อ๋อ เฮ็ดแนวกิน เอาช็อกโกแลตมาละลายช็อกโกแลตได้ฮาโลวีนเมื่อวานนี้เตี๋ย แล้วก็เอามาเข้าช่องฟีดแหละ
อันนี้หนูใช้ได้
โอ้นูเทลล่าเตี๋ย โอ้ว่ามันช็อกโกแลตได้วันฮาโลวีนเมื่อวานนี้นะ
อันนี้เอ็มมากินได้
อืมแช่ช่องฟีดแล้วก็แอบรอให้มันแข็งก็มากินแหละบัดนี้ มันว่างให้แช่อยู่ว่าช่องฟีดบังรู้เปิดให้แม่มึงรู้มันว่างอยู่บ่ช่องฟีดนั่น
เอ็มมาเอาไว้ที่
ป๊าดคือหกแต่ช่องฟีดนั่นทำไมไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยอ่ะ
อืม
เกลืออยู่นี่ อันนี้ก็ พี่เอสกินไปสองแผ่นออยกินไปห้าแผ่นมาเอามากินย่างไปแล้วเอ็มม่ากินแผ่นหนึ่งจ้ะก็ทาเนยแล้วก็เอาเนื้อปูใส่แต่ว่าเด็กๆไม่มักไข่เด้อแม่มาจะกินเอง อันนี้ใกล้ไข่ยิ่งชอบจ้าแม่เอ็มม่านะ <laughs> วันนี้ฮันคุณสาเพิ่นว่าบ่กินเพิ่นว่าบ่กินเพราะหยังมันสองมื้อแล้วที่จังเอามาต้มมันไม่สดว่าซั่นมันเราย่านท้องเสีย อืม ย่านท้องเสียเราเลยบ่กินปกติเพิ่นก็ชอบได้จ้ะกินกับเอ่อกินกับขนมปังอะกับแล้วก็ อ่ามายองเนสเนาะจ้ะอันนี้น้ำจิ้มเด็กเด็กๆก็กินกับน้ำจิ้มหน่อยนึง แล้วก็มากินกับขนมปังจ้ะ อันนี้ แกะให้เด็กก่อน เพราะว่า เด็กน้อยเขาจะแกะปูไม่เป็นนะจ๊ะลูกๆแกะปูไม่เป็นแม่มากก็เลยแกะให้เนาะ อันนี้เป็นเนื้อด้วยจ้ะแล้วก็จะมาใส่กล่องให้เด็กกินพรุ่งนี้ถ้าเขาจะเอาไปโรงเรียนด้วยกันแล้วก็จะเขี่ยดูอีกหน่อยนึงเพื่อมันมีพวกกันเปลือกปูเปลือกอย่างมันแข็งติดมาเนาะนั่นแหละแม่มากอะจะเขี่ยออก ก่อนใส่กล่องไว้ให้ลูก ไปกินโรงเรียนอย่างนี้จ้ะ ก็ ว่าคุณสาน่ะเพิ่นบ่กินที่บอกนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นจะกินนั่น เพิ่นกินพิซซ่านะจ๊ะอืมว่าฉันจะกินพิซซ่านะว่าซาน ย้านท้องเสีย โอ้ย จะเสียอย่างมาเห็ดอะพี่น้องเอ้ย เจ็บมือไปแล้ว โอ้ตัวนี้โชคดีมีไข่ นี่ไข่ปู เอากล้องถ่ายกล้องก็สงสัยราคาถูกมันก็เลยไม่สวย รูปบ่ค่อยงามด้วยจ้ะถ่ายรูปสีบ่ได้เลย <coughs> กล้องใหม่ ถ่ายวิดีโอไม่สวย ออยการปั๊บให้เลยได้จ้ะลูกกับปั๊บให้แล้วแต่ว่ากัยังบ่ได้อยู่ อืม อัน อันนั้นก็ยังไม่ได้ปั่นเลยจ้ะข้าวคั่วเนี่ยพี่ก็ยังไม่ได้ปั่นใช้เครื่องปั่นเนาะคิดว่าแกะอันนี้หน่อยนึงแต่ เออแกะอันนี้หน่อยนึงหรือว่าแกะให้เสร็จก็จะค่อยปั่นได้จ้ะเด้ออืม นี่สากกระเบือล้างแค้น อันนี้แม่มาก็จะ มีดหั่นนะจ๊ะ มีดหั่น อันนี้ขามันเล็กนี่ไม่เอาหรอกนี่ขานี่ใหญ่นั่นเอาอยู่ขาที่ เป็น ไปเอาไปเกือบหมดแล้วเนาะอันนี้ไม่เอามันเล็กจ้ะ มันเล็กขี้เกียจทุบขี้เกียจเออ ขี้เกียจแกะเอา เนี่ยกว่าจะได้กินปูไม่น่าลูกถึงทำไม่เป็นเนาะ จะเอาไม้จิ้มแข้วที่เราใช้แล้วเราไม่ได้ล้างรอบก่อนเนาะมันจะได้นัว <laughs> เว้าผิดเว้าหยอกเฉยๆโอ๊ยเบิ่งกล้องก็ได้มันได้ป่ะเออ อันนี้แหละแม่แม่ก็จะมาเขี่ยจ้ะ อืม เขี่ยก็จะได้แต่ละอันเมื่อกี้น้องออยเพิ่นลงมากินอีกแผ่นที่ห้าเพิ่นว่าเอาแม่แม่บ้านได้เศร้าปานนี้ติเพิ่นว่ามันแม่เลิกเฮ็ดแล้วห่วยบ่เศร้าแล้วเฮ็ดให้ลูกกินเนาะว่า มื้ออื่นแม่จังเฮ็ดก็ได้ว่าซั่นเฮ็ดต่อก็ได้เพิ่นว่า ก็เลยว่าบ่ว่าแม่สิเฮ็ดให้มันแล้วนี่แหละว่า เฮ็ดแล้วก็สิได้ ปั่น ปั่นเอข้าวคั่วเนาะเดี๋ยวมันจะไม่หอม คั่วแต่เมื่อวานปั่นข้าวคั่วปั่นพริกป่นอะไรจ้ะ เดี๋ยวน้ำน้ำมือมันจะย้อยแล้วก็เอาเช็ดเช็ดจ้ะเดี๋ยวลูกมาเห็นลูกจะขี้เดียจลูกจะไม่กิน กว่าจะได้กินปูนี่มันยากเนาะ น้องออยก็มักปูหลายหลายเป็นว่าแม่ กับไทยอัน เฮาคือบ่กินจังซี่แนวว่าซั่น กินปูแนวว่าซั่นบ่เคยกินปูแบบนี้อยู่เมืองไทย ก็เลยว่าบ่แม่นเมืองไทยมันก็สิแพงอยู่บ่ลูกปูแบบนี้พูดกับน้องน้อยว่าอืม แพงก็คงจะซื้อกินซื้อได้หรือไม่แม่ว่าซั่นเพิ่นว่าไปรอบให้รอบหน้าพาอ่อยกินนี่เด้ออยู่เมืองไทยว่าซั่นปูเนี่ย เดี๋ยวว่าเออเออเดี๋ยวพากิน นะมันจะมีพวก ก้ามกระดองเนาะกระดองมันติดมาจ้ะ อันนี้ถ้าเกิดว่ามันใหญ่หน่อยนึงน่ะแม่มากก็จะทุบอยู่เด้ เพราะว่าถ้าตัวใหญ่ขามันก็จะใหญ่เนาะเสียดายแต่อันนี้มันเล็กจะก็เลยทิ้งแต่อันนี้ทุบทุบไม่ดูเฉยๆเนี่ยก็จะจิ้มเอาสิเลย ไข่มันนี่แซ่บแซ่บกินกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มห้ารส <laughs> ไม่ใช่น้ำจิ้มสามรสจิ้มห้ารสน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ อืม อืม ก็ อืมมันคอย เนยเราเราอยากอร่อยมากแล้วก็ ทามากทานเนยจ้ะจะเป็นขนมปังเหมือนถ้าเกิดฟาร์มเฮาส์ที่เซเว่นบ้านเฮากับแม่เนาะฟาร์มเฮาส์มันก็จะมีประโยชน์นุ่มกว่านี้เนาะอันนี้จะเหมือน แม่เอม่าจะไม่ค่อยให้เอม่ากินบอกว่าเป็นขนมปังที่ไม่มีประโยชน์อะไรเป็นสีขาวๆเบาๆไม่มีประโยชน์แล้วกินทำไมเขาก็จะเอามากินคู่กันกับอันนี้แหละกินกับกุ้งเนี่ยแหละจ้ะพี่น้องกินกับปูเนี่ยแหละ ราดนะจ๊ะราดโอ้ย มายองเนส อยากแซ่บมากก็ใส่มากอยากแซ่บน้อยก็ใส่น้อยนี่แหละจ้ะอันนี้คุณสาวเราหมักหูน้อย เราหมักฟิต รู้ฟิต ตักน้อยๆนะ อืม sorry อืม ก็ อืม โอ้ย มันกินยากมันจะเป็นน้อง มันเหี่ย แล้วแต่คนหมักเราจะแม่มากมาหมัก ชอบทั้งครอบครัว มันหวาน ถ้าเกิดต้มตั้งแต่วันที่เอามายิ่งหวานกว่านี้พี่น้องอันนี้สองวันแล้วมันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะ สองวันแล้วแม่เอม่าค่อยมาต้ม เอาไว้ในรถนั่นแหละ ติดลบหนึ่งองศา อืมเอาไว้ในรถสองมือเลย <laughs> เพราะว่าสองวันแม่มาไม่ออกไปข้างนอกแล้วมันหนาวแห้งหนาวนี่ไม่กลัวหรอกแต่ว่าคือมันหนาวแล้วพอไม่ได้ออกก็ไม่ได้ออกไปเลยนะก็เลยไม่ได้ออกไปต้มข้างนอกอยู่ในรถทั้งสองวันปูเนี่ย เนาะ คุณสาวก็เลยบอกกล้ากิน เพราะว่า มันเสียแล้วยันห้องเสียมา มันหวานหวานมันหอมนัวนัว นัวเนยเค็มเนยแล้วก็ นัวนัวเค็มเค็มมายองเนสจากพี่น้อง ครับ ขอจูให้ปูก่อนอีกก็เด้อมันจะสิไปปั่นข้าวคั่ว ได้เวลาปั่นข้าวคั่วแล้วจ้ะพี่น้องรีบปั่นรีบหยุดเพราะว่าพี่ออยเขาต้องเข้านอนนะเข้านอนสี่ทุ่มแล้วทีนี้ตื่นตอนเช้าต้องไปทำงานแล้วนะจ๊ะไปปั่นข้าวคั่วก่อนแล้วเราก็ไม่ต้องล้างถูปั่นแล้วก็มาปั่นพริกต่อจ้ะพี่น้องเอ้ยปั่นแล้วก็ต้องรีบอาบน้ำเพราะว่ามันแสบเนาะแสบพริกจ้ะ นี่ ปั่นข้าวคั่วเสร็จแล้วต่อต่อด้วยพริกบัดนี้นะ
เสร็จแล้วเอ้ย
มันนะพริกอยู่ในถุงอยู่
ปั่นข้าวคั่วเสร็จแล้วเหลือปั่นบักพริกแห้ง
ปั่นไปกระจามฮัดเชยไปน้ำ อืมพริก เสร็จแล้วจ้าบัดนี้ปั่นพริกนะได้เวลาอาบน้ำแล้ว ปั่นตอนสี่ทุ่มพี่น้อง พี่ออยบอกโทรมาบอกพอมาบอกแม่นะเยเสียงดังสินอนว่าซั่น <laughs> นี่จ้าข้าวคั่วแบ่งให้ เอฟ ซี ขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆด้วยจ้า บ๊ายบาย ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้จะให้ เอฟ ซี จ้า เอฟ ซี ก็คือเพื่อนๆนั่นแหละจ้า เนี่ย มาให้เพื่อนแล้วก็ส่วนแม่เอมม่าเอาไว้แค่นี้แหละจ้ะ แล้วก็อันนี้พริกป่นสองถุงนี้ไม่ได้ให้ เอฟ ซี นะจ๊ะพริกป่นมันแพงไม่ได้ให้ใครจ้ะให้แต่ข้าวคั่วจ้ะ